ทุกคนคิดเหมือนกันไหมว่าแพ็กเกจขนมไหว้พระจันทร์มันล้ำขึ้นทุกปี รอบนี้แพรไปจัดของ Madame Marco มานะคะ แพ็กเกจปีนี้เป็นแบบหูหนังนะ แล้วข้างในอ่ะเขาจะใส่เป็นขนมไหว้พระจันทร์เอาไว้นะคะ ชุดนี้เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาท จากปกติเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท มีทั้งหมดสองเซต มาดูเซตแรกนะคะ อันนี้เป็นเซต A นะคะ ชุดนี้จะเป็นอัญมณี เขาจะมีทั้งหมดสี่ไส้นะคะ แยกใส่กล่องเอาไว้ หน้าตาข้างในนะคะพอเปิดกล่องออกมาก็จะเห็นเป็นขนมไหว้พระจันทร์ ใส่ถุงเอาไว้แบบนี้ ตัวแรกนะคะเป็นรส amber นะคะ ตัวนี้ข้างในอ่ะจะเป็นไส้เกาลัดกับ white malt แล้วก็จะมีไข่แดงไข่เค็ม รสชาติไม่หวานมาก หอมเกาลัดนะคะ แล้วก็มีกลิ่น white malt อันนี้จะเป็นไข่แดงไข่เค็มนะคะ ไข่แดงแบบหนึบมาก รสต่อมานะคะ อันนี้เป็น Black Pearl นะคะ แป้งข้างนอกเขาจะทำมาจากโกโก้นะ แล้วข้างในจะเป็นไส้ถั่วกวนรสมอคค่าค่ะ เขาจะแทรกผิวส้มเชื่อมไว้ในตัวไส้ของขนมไหว้พระจันทร์ด้วยค่ะทุกคน หอมกลิ่นส้มมาก มันมีความแบบสดชื่นนะ ตัวส้มจะมีความแบบเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ แล้วก็จะมีกลิ่นแบบหอมมอคค่าแบบ feel แบบกาแฟช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวต่อมานะคะ ชื่อว่าเจดนะคะ ตัวนี้ข้างในจะเป็นไส้ถั่วกวนผสมชาเขียว ให้ดูความซับซ้อนของไส้ข้างในนะคะ เขาจะมีถั่วที่กวนผสมกับชาเขียวนะคะ แล้วตรงกลางอ่ะจะมีไส้ถั่วแดงกวนกับเนื้อสตรอเบอรี่อบแห้งทุกคน ถั่วเนียนมาก แล้วตัวสตรอเบอรี่มันจะมีความแบบเพิ่มรสชาติแบบเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ สีแดงอันนี้นะคะ จะเป็นรส ruby นะคะ หน้าตาไส้ตรงกลางนะคะ ก็จะเป็นลูกบัวกวนผสมกับโกโก้นะคะ แล้วก็จะมีสตรอเบอรี่เชื่อมอยู่ตรงกลางค่ะ แพรชอบไส้นี้นะ มันจะมีความแบบช็อกโกแลตโกโก้ แล้วก็สตรอเบอรี่แบบเปรี้ยวอมหวาน แล้วก็มีความฉ่ำนะคะ รู้สึกว่ามันเป็นไส้ที่แบบเด็กๆสามารถกินได้แล้วดูเข้าถึงง่ายนะคะ เข้มข้นมาก ส่วนอีกชุดหนึ่งนะคะ จะเป็นเซต B นะคะ เป็นไส้ยอดนิยมหรือว่าไส้คลาสสิกนะคะ ตัวแรกจะเป็นไส้หมอนทองกับไข่เดี่ยว มันจะมีความแบบทุเรียนกวนเนื้อเหนียวหนึบนะคะ แล้วก็จะมีไข่แดง มันๆตัดกัน หอมมาก ไข่แบบลูกใหญ่มากนะ เต็มฟอง ส่วนนี้นะคะ จะเป็นไส้เกาลัดนะคะ เขาจะมีแต้มสีดำข้างบน อันที่เป็นแต้มสีเขียวนะคะ ตัวนี้จะเป็นไส้ลูกบัวนะคะ มีไข่เหมือนกัน แล้วก็ตัวสุดท้ายจะเป็นไส้โง่ยิงนะคะ ตัวนี้ก็จะมีไข่แดงไข่เค็ม แต้มสีแดงค่ะ ข้างในก็จะมีธัญพืชห้าอย่าง แล้วก็จะมีพวกฟักกรอบๆกับไข่แดงเค็มสอดไส้ตรงกลางนะคะ ไส้แน่นมากแทบไม่มีอากาศหายใจเลยนะคะ ตัวนี้มันจะมีความกรอบมันของธัญพืชนะคะ แล้วก็จะมีรสชาติมันเค็มนิดๆจากไข่แดงเค็ม แล้วก็ความหวานนิดๆจากน้ำเชื่อมค่ะ ไข่แดงแบบลูกใหญ่มากนะคะ ถ้าใครเป็นแฟนไข่แดงหรือเวอร์นะ แนะนำเซตบีเลยทุกคน